เคยสงสัยกันไหมครับว่าหินทรายจำนวนมากที่บรรพชนในยุคโบราณนำมาก่อสร้างพระธาตุเชิงชุม พระธาตุดุม พระธาตุนารายณ์เจงเวง บรรพชนในยุคนั้นนำหินทรายมาจากจุดไหน และเขามีวิธีขนย้ายด้วยวิธีใด เราจะไปหาคำตอบร่วมกันครับว่า หินทรายจำนวนมากเหล่านั้นนำมาจากจุดไหน และมีวิธีขนย้ายด้วยวิธีใด ติดตามไปพร้อมกันครับ คณะของเราเดินทางลงพื้นที่ภูผาพึ่ง ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายน บ้านม่วง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครครับ เป็นจุดที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า พบแหล่งตัดหินขนาดใหญ่ ตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 เมตร จุดนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน นักโบราณคดีได้ให้ความเห็นว่า เป็นแหล่งตัดหินที่บรรพชนในยุคโบราณนำไปก่อสร้างปราสาทต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดสกลนครครับ เหตุผลที่บรรพชนในยุคโบราณ นิยมนำหินทรายมาก่อสร้างปราสาท เนื่องจากหินทรายเป็นวัสดุที่หาง่ายตามเทือกเขา มีคุณสมบัติแข็งแรง และสามารถสลักเป็นลวดลายได้ง่าย มีความงดงามครับ ปัจจุบันในจังหวัดสกลนคร มีการพบแหล่งตัดหินในยุคโบราณจำนวน 2 จุดครับ จุดที่ 1 พบที่เชิงเขา บริเวณหลังสถานีพัฒนาพันธุ์สัตว์ บ้านดงยอ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมืองครับ และจุดที่ 2 พบที่บ้านม่วง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยครับ ซึ่งอาจารย์สันสนธิบุญโยธยาได้ให้ความเห็นว่า จุดตัดหินณจุดบ้านม่วงเต่างอยนี้ ถือเป็นจุดที่มีความสมบูรณ์ที่สุดครับ แม้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองกว่า 30 กิโลเมตร แต่อยู่ใกล้กับลำน้ำพุง แม่น้ำสายหลักที่ไหลลงสู่หนองหาน ดังนั้นบรรพชนในยุคโบราณจึงสามารถเคลื่อนย้ายหินที่มีขนาดใหญ่ ลงเรือแพ แล้วล่องไปตามแม่น้ำพุง ก่อนที่จะนำไปก่อสร้างพระธาตุต่างๆ ในตัวเมืองสกลนครครับ นี่ถือเป็นภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของบรรพชนในยุคโบราณ
คือสมัยก่อนเนี่ยใช้สิ่วกระเทาะเนี่ยครับ เนี่ยยังเป็นรอยอยู่เลยเนี่ย แสดงหินก้อนนี้เนี่ยตัดออกมาจากไอ้แผ่นนี้แหละแต่ว่ายังไม่เสร็จ
เป็นไปได้ไหมพี่สันว่าหินเหล่านี้นี่ ไอ้ที่เราเห็นละเกะละกะเนี่ยตัดออกจากนี่แต่ตัดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปทีละ
ใช่ครับก็คือพูดง่ายว่าเขาต้องหาสเปคของที่มันเป็นแท่น แท่นที่มันตัดง่ายแล้วก็ตัดเอาเป็นชิ้นๆเหมือนตัดขนมเค้กนี่แหละนะ คือ และอย่างหนึ่งเขาต้องเลือกเนื้อวัสดุก่อน เพราะว่าหินแถวเนี้ยมีคุณภาพต่างกันสังเกตไหมหินบางแหล่งเนี่ยมันจะมีกรวดเนี่ยปนเยอะ เขาไม่เอา สเปคของการก่อสร้างปราสาท เนื้อหินจะต้องละเอียดแล้วไม่มีกรวดปนเพราะการมีกรวดปนเนี่ยเขาเรียกมีตำหนิไม่เอา
อืม
ที่เขาเลือกได้เนี่ยเป็นเพราะมันบ่อึด
อืม
คือมันเยอะนะ
อืม
อาจารย์ก็ถูก
คราวนี้ มันอย่างนี้ครับคุณมานพ แหล่งตัดหินเนี่ยทำไมต้องมาเลือกตรงนี้เริ่มคำถามแรกเพราะว่าแหล่งที่ใกล้ที่สุดตัวเมืองเนี่ย
อืม
ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่หลังปศุสัตว์
อืม
ทำไมไม่เอาตรงนั้นทำไมมาเอาตรงนี้มันมีเหตุผลครับใกล้กับไกลเนี่ยไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือการลำเลียง คือในสมัยโบราณเนี่ยนะถ้าวัดระยะทางเนี่ยตรงแถวหลังสถานีบำรุงพันธุ์สัตว์เนี่ย ใกล้ตัวเมืองมากกว่าตรงนี้เยอะแต่ตรงนั้นลำเลียงยากเพราะเป็นทางบก
ครับ
การลำเลียงที่ง่ายที่สุดก็ต้องมีแม่น้ำ
อืม ครับผม
คือเอาหินลงน้ำแล้วลองแพไปตรงเนี้ยมันเหมาะที่สุดเพราะว่าไกลก็จริงนะไกลก็เหมือนใกล้
อืม
เพราะว่าพอลงน้ำปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงหนองหานแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าน้ำพุงไปลงหนองหาน
ครับผม
แล้วน้ำพุงสมัยก่อนไม่ได้เล็กๆขนาดนี้นะใหญ่
อืมครับ
พันปีที่แล้ว ฉะนั้น ตรงเนี้ยจึงเป็นแหล่งตัดหินที่ เยอะคือมันจะมีเงี้ยหนึ่งมีปริมาณให้เลือกได้ สองการลำเลียงสะดวก